จ้าพ่วงมานำมือนี่โอ้ยอยากมานำเพิ่น <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกๆแรงสนับสนุนผลักดันให้แอนได้มีมือนี้เช่นเดียวกัน พี่น้องยังให้การต้อนรับและก็ให้การสนับสนุนแอนคือเก่าตอนนี้ถือว่ายังบ่ทันได้มีสังกัดอีหยังออกมาเป็นศิลปินอิสระนะคะพี่น้องสามารถอ่าร่วมงานได้ทุกๆ คณะทุกๆวง แล้วก็ร่วมไปถึงรับงานทั้งนอกเองนํนะคะหอดเวลาก็สิได้ออกมาจังสี่แล้วเนาะนะคะเส้นทางชีวิตของเฮามันบ่คือกันค่ะพี่น้องค่ะ
ครับพี่น้องเพิ่น
ขอบคุณพี่น้องที่ให้การต้อนรับและก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีบ่ว่าแอนจะอยู่ในทางใดพี่น้องก็ยังให้การอ่าให้กำลังใจสนับสนุนกันคือเก่าฮักแพงกันคือเก่าโดยเฉพาะพี่น้องทั้งศรีสะเกษพี่น้องไกลเคียงที่มาให้กำลังแรงใจในมื้อนี้และกับพี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาค่ะ
เอาคือบ่บอกคนรอดว่าสิมาอยู่ใจเกันร้อยอยังเป็นทางการ
ครับ บ่แม่นจังสั่นครับเพิ่นสามารถรับงานได้เพราะว่าเพิ่นเป็นฟรีแลนซ์เป็นศิลปินอิสระ
จ้า จ้า
แต่ว่าหมอลำใจเกินร้อยจองคิวไว้ยาวแล้วครับ
เออ
จังสี่แล้วมันสิเฮ็ดหยังได้ซะน่ะ
เอาก็ต้องยอมบ่เจ้าของก็เป็นผู้ประกาศเอง ถ้าแอนรับงานถ้าจะจ้างแอนก็ผ่านพี่บอยก็ได้นะคะ
บ้างไหน เอาเพิ่นก็เป็น
เป็นนะ
ผู้จัด
ฮะเป็นไง
เป็นผู้จัดการเป็นบอสเนาะ
อ้า
เวลามีคนมาถามว่า เออ จ้างใจเกินร้อยบวกกับแอนเท่าไรเพิ่นก็เป็นคนรับก็เลยว่าเออจังสันอ้ายก็ดูแลให้หนูเลยก็ได้
อ้าเอาคือว่าเป็นคือว่าเป็นบอสเป็นซ้อปันบางเว้นคือเงินกันเอิ้นกันพ่อกันแม่
ฮะ
บอบอบอพี่
ลูกบ้านเด้
ครับ
ไม่พี่ว่าพี่มีปัญหาที่จะต้องแก้อยู่ เพราะว่าเวลาเราทำงานเราไปคนละที่
ค่ะ
แล้วมันจะต้องโทรหากันเวลาหนูโทรหาพี่แล้วพี่ไม่รับมันก็เกิดปัญหาไงครับ
เออ
ฉะนั้นเราต้องมาอยู่ด้วยกันครับ
ยังไม่ได้โทรหากันเนี่ย โอ้ย เอาทำหน้าที่ก่อน
เจ้าอย่าเบาแห้งไรเจ้าภาพกว่าสิโทรมา <laughs> บ่สิตกใจ เอ้าจะไปอยู่ใจเกินร้อยแล้วเหรอข้าเจ้ากะซาเนาะ
ครับบอกให้พี่น้องมวนบอกให้พี่น้อง
เอาเอา
แม
หัว
บอ่บอกยี่ลีนละเอาเอาเฮ็ดพอโอ้ย
นะครับ
ฮะขออนุญาตอัน
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดจ้าเฮ็ด
เจ็ดให้ค่ะ
เฮ็ดอ้า
โอ้
โอ้ย
ย
บัดเพิ่นคือบ่มีเหงื่อลองออกมาลองเพลง
เออ
เอาเขาบ่มีน้ำเจ้าของน้ำไหลเนาะเออ
อะไรก่อนค่ะ
เอ็กซ์แน่
โอ้ยหนูบ่มีเหงือบ่เป็นหยังค่ะ
มันบ่มีเหงือครับ
เออ
เมื่อคืนนี้อยู่อำเภอเบญจลักษ์อันนี้คือหมอลำใจเกินร้อยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนเช้านะครับ ตอนเที่ยงเรามีงานด้วยกันที่มหาสารคาม
แมนค่ะ
แล้วก็ตีรถกลับขึ้นมาหาพี่น้องฮอดประมาณอ่าหกโมงแรงครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ นะครับ โดยเฉพาะคณะผู้นำคณะท่ายกทายิกา พี่น้องบ้านเราเสนทุก
ค่ะ
ๆ ท่าน ให้การต้อนรับตั้งแต่วินาทีแรกที่มาฮอดมาถึงเลยนะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกบ้านทุกชมรมนะครับ พี่น้องบ้านแป้นเอาของมาฝากมาตอนขอบคุณทีมงานบ้าน
จ้า
AB ด้วยนะครับ
นาน
ครับพี่น้องติดตามทั้งสื่อโซเชียลนะครับบ่ว่าสิเป็นของใจเกินร้อย บอยศิริชัยศิลปินทุกชีวิต บนเวทีหมอลำใจเกินร้อยเลยของน้องแอนอรดีนะครับ อัปเดตคิวงานครับ
ขอหน่อยจังหน่อยเนี่ยเพื่อนพี่น้องขอมา
ขออย่างครับ
อันนั้นนะ
แต่งหน้าใหม่
อย่างเต้ยลวดไปยังไอบ้าง
ว่านั่นจักทอนแน่
อันใด
ค่ะใจเย็นๆเด้อผู้
ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณเลย
คนไทยรูปเซลฟี่มือนี่อยู่น้ำกันจนแจ้งค่ะพี่น้อง